ผมอุ้ยไปเฮ็ดกิน
ถ่ายวิดีโอเลยกราบสวัสดี
หนึ่งสองสามเอา
ครับกราบสวัสดีครับพอกันได้แล้วครับมื้อนี้ครับนี่เมนูซุปบะเขียย่างปลาดุกลวกผักกระเดา แตงโมหวาน น้ำจิ้มแซ่บครับผม
ครับกับสวัสดีครับหมูดูดครับ มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
สวัสดีครับบ่เว้าหยังไรดอกกินอย่างเดียวครับ
มาใส่
ครับมา
สวัสดีครับผม
แซ่บๆน้ำกันครับ
มากินข้าว
นี่มีแต่แนวแซ่บๆครับนี่ของกิน
ใส่เงี้ยต่ำเอิ้นเงี้ยต่ำเนี่ยยารถ
เป็นเฮ็ดตับครับ
เฮียกินข้าวเฮีย
เอาเลย
เพิ่นบ่ทันได้หิว
กินกาแฟไปบางหัน
ลด มันลดน้ำหนัก
มา เอา
กำลังอยู่ระหว่างลดน้ำหนักอยู่ครับตอนนี้ครับ
อย่าว่าเลย
บรรยากาศบอกนี่ละ
บรรยากาศก็ดีแดดแซมๆคือวานล่ะนี่
หันขาเขาเนี่ยเอา
ยามมื้อเช้าสวยๆหันขังไอ้มันปิ้งปลา
เจ้ามากิน นี่ยังนี่
กินเขาวอยู่ไสบ่กินเขาวอยู่ไสบ่คุณแนน
น้ำกิน มื้อนี้กินอยู่
กระทุ่มลม กระทุ่มกระทุ่ม
พุทธมณฑลสาย 4กระทุ่มล่ม19
บ่แม่น
กินอยู่ศูนย์
มันบ่ ศูนย์
กินอยู่ศูนย์
กินอยู่ศูนย์
ศูนย์บำบัดยัง
ศูนย์บำบัดผู้ติดหีครับ
เพื่อนผู้
มองนี่มองเพื่อนผู้ติดหีนี่
แล้วติด
มาพี่น้อง
ครับเสียโอ้เสียงกับพวกร้านเลยครับพุทธจีน
มาเด้อพี่น้องเด้อตุ๊จีนกับผมมีแนวของกินจีนน้ำเขาดอก
ว่าคนตายจะรู้อยากกินปูลงเขา
กับเป็นบ้านเฮากับว่ามันคนตายเหรอเนี่ย
โอ้ย
คนอีสานก็กินแต่ของอีสานแหละครับ
อยากกินดูแล้วดิ
ลองมาเสร็จแล้วเฝ้ากลางแปลนให้โลแล้ว
ไปติดตามหมูอูดนะครับ
ครับฝากช่อง
ซุป
น้อยๆของหลานไส้แน่นี่หมูอูดๆนี่
ของใจขวัญ
กำลังเปิดช่องไว้ครับ
ตามติดตาม
ซุปมะเขือครับ
ของไส้ขวน
อันนี้พอดีกันเนาะ
จุบกเสียครับผักกระเดา ย่างปลาดุก ครับ
ร้านไส้เถี่ยของพ่อใหญ่วัดล่ะครับ
ตบท้ายเลยแตงโมหวานๆครับ
หวานจ่อย
หวานจ่อยๆเลย
แตงโมหวานเขาจะปลูกให้ที่แตงอร่อย
เอา มันหวานคนละอย่าง มันบ่หวานคือกันได้บอกแตงโมกับอ้อย
ว่าหวานเนาะ
มันก็หวานอยู่มันหวานคนละอย่าง
ใจมองเลยดิปลาดุก
กระติดมองมือเศร้านี่ล่ะ ปลาเข็งกับมาซุปใส่บักเขียนี่ล่ะ
แต่ไปพี่น้องมา
มาเลยครับเออ
ครับ
น่ากินหลายครับมื้อ
มากินน้ำกันครับผม
นี้พ่อใหญ่วัดลงมือเองครับ
เพื่อนแซ่บครับ
ครับอัน
มื้อนี้เป็นกุ๊กครับ
นี้คืออันนี้ยังนี่
ผู้ซอยกุ๊ก
ซุปมะเขือ
ซุปเกลือฝีมือพ่อใหญ่วัดบ่
ไปยังอด
ซุปคุณเกลือ
เรื่องบักมันบ่มีมารยาท
ซุปคุณเขือกินได้ไหมล่ะ
กิน
จะได้บอกพี่น้องมันก่อน
ก็กินไปน้ำบอกไปน้ำเนาะ
กินไปน้ำ
มันมาคุยอยู่จะค่ำนะ
เจ้าพักสะเดา
เสียบเลยครับผักกระเดา กระเดา
เจ้าบ่
เดี๋ยวครับ
พ่อใหญ่วัดเฮ็ดแนวกินแซ่บปะนี่บ่วะ
บอกไป
เนี่ยคือปลาเฮ็ดแนวกินแซ่บปะนี่
มาจุ่มมันไปว่ายำบักอันนี้มันจุ่มมัน ไปไหน
ไม่เนาะ
แซ่บบ่
แซ่บครับ
บ่แซ่บบ่ได้กินอีกเด้ปนปลา
แซ่บตัวเจ้าของประเทศเอง
โอ้ยก็บอก
มา
มาพี่น้องมา
เชิญนะครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลผู้ใดอยากอะให้กินกันอยู่ไกล
เมนู
กันอยู่ไกลกันมาเมนูนี่ กันอยู่ไกลกันมากินน้ำกันนะครับเด้อ
คันมีเงินบ่ได้กินเลยนี่
งานอันนี้หาเอง ไม่ได้ซื้อปลากับไข่ม่อง
อืม
เกียก็ ยึดต้นหลังบ้าน
ว่าอะไรเลย
เพราะว่ากระเดากินแท้ก็แซ่บ
โอ้ยว่าน้ำมูแล้วครับกินอย่างเดียวตอนนี้
อืม
ปลากระเดากับแกใส่รถมาเนาะ มาแต่ศรีสะเกษโอ้
โอ้ โอ้
บาดง่ายนะบาดมันน่ะ
คักแท้
อืม
ง่ายเนาะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ มาครับ อืม อืม
ตุ้ยคำแม่ใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งแม่ใหญ่ออด
มาแล้วก็บ่ค่อยขมปานใดเนาะมาแล้วพอกินอยู่เนาะ
อยู่ก็เป็นไงเบิ่งแนวเลย
สดเลยครับ
กะซิเบิ่งอ่ะ บ่ค่อยขมเลย
เอา
ปนเขาให้คุยตัวเขาไปสดก็กระเติมแกงหั่นตัว
อ๋อ
เอา
เอา
โอ้แนบ
แนบโป้
แนบโอ้
เออ
โอ้ย
นี่พี่น้องเบิ่งเออ
กินไปได้แซ่บค่ะ
แซ่บเลยเดียว
อืม
ผมปรุงดูครับ กินเลย
อืม เดี๋ยวสุด
ไปซื้อม่องเนี่ยหลายปานใดไปซื้อม่อง
หืม
ซื้อม่องเนี่ยหลายปานใด
นี่ดี
โอ้เนี่ย
อืม
ทั้งอย่างทั้ง
หากินมันปานนี้ตัวนี้
ว่า
ต้องปน
วันธรรมดาเลย
อืม
ตะกี้หากินน้ำตลาดเราเอา
อืม ไปทั้งสี่แล้วหากินมัน
แม่งกี่นี่หักมากอะเนาะ
อยู่ทุกกวางคือเหรอ
บอกมาไปนะครับ ก็มันขี่หมา
มันขี่ม้า
ขี่คนคัก
ขี่ก็นะครับ
มื้อนี้ไปใส่หม้องอีกบ่
ไปอยู่แรง
เจ้าบ่ได้รักของลูกพี่ว่าเนี่ยนี่ ไปจังได๋
เออคือ
ปลาสวายนะปลาสวาย
เอาแมงบอ
เอามาหมกใส่ไข่เนาะเอามาหมกใส่ไข่
ใส่ใจเลยแต่มอง แต่ว่าใส่มองได้ทั้งป่าเห็นว่าเนี่ย
มาปน
ได้ทั้งปนทั้งอย่าง
อืม
แซ่บแซ่บครับ กินแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
กินได้หลาย
เขาอยู่ในกรุงในเมืองก็ตามแต่ว่าเขาไม่หมองหาอยู่หากินแบบบ้านเฮาอยู่
เอาเขาอีกบ่นะ
มันเหรอ
เขาก็ยังอ่อนแล้ว เมื่อกี้ลงมาดอกขี้ห่อ
กินเขา
เนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วพาไปใส่พาน้องไปใส่
ถ้านักก็เล่นวัดตอนนั้น
เดี๋ยวเปลี่ยนกันห้อง
เอาเลย
โอ้ ฝีมือดีเลย แนบโปยกัน
อืม
เราก็เรา
บำรุงบำรุงเด้อ
กินผักกระเดาไปแต่เตียงผักกระเดาเขาแทบคนปลูกไหม เหล่าใส่แต่ละกลางแต่ละกลางเนาะ
แซ่บ
อยากกินอะไร
จนอิ่มเหมือนกัน
เขาก็กินมันยิ้มแหละ
อ๋อ
โอ้ติดคอลองน้ำวะ
กูลง teaser แล้ว
น้ำยังไง
น้ำเปล่านี่นะ
ลง teaser แล้ว ฝากบอกเก่งกับต้องนำนะเชื่อให้นำนะ teaser
ตายเด้อ
แม่นบ่ แม่น้ำเป่าบ่นั่น
เจ้า
อย่างนี้มาละ
ฮะ
สุราพาเพ่เด่น
น้ำเปล่าน่ะก็เบิ่งยี่ห้อได้ไปยังเนี่ย
ไปเชื่อมา
ยี่ห้อหยังอะ
ลงแป๊บเดียว4,000 5,000หรอ
โพล่าบ่
เออ
จะจวกเด้อ
บอกว่านะ
โพล่าของ หมูยองบ่
ของเฮียหมูหยอง
ฝากต้องฝากบอกเก่งนะ
เพิ่นฝากมา
ได้อยากได้น้ำยี่ห้อนี้ก็ติดต่อเอาโลด
ครับติดต่อได้ครับผม
น้ำอะไรน้ำวิตามินเพื่อสุขภาพใช่ไหม
เออเอาคนที่เอา
อ๋อ
แม่นครับ
กินกิน
น้องแคนเขาไปกิน
แล้วห้องไปสี
อันดอกคาง
แค่เขาโอ้ย
ดอกคางดอกคาง
ติดข้อ
ด้วยใส่เนี่ย
เราจะไปช่วยที่จะจำกันหน่อย
เดี๋ยวไปบอกเก่งมา
แน่นอนของแท้
เออฝาก
เหนือครับ
เดี๋ยวห้อง เดี๋ยวห้องจ้างเรา
เจ้าหน้าที่เหรออ่ะ
แปด
มาสู้มึงอ่ะปลาดุกไป
นี่ผมไม่ใส่
พี่น้องบอกพี่น้องมากินเอานี่วัดแซ่บหลาย
แซ่บเพื่อนแซ่บว่าแซ่บหลายเลยครับนี่ซุปบะเขียวันนั้น
เอาอิ่มแล้วนะเดิน
ซุปบะเขือครับผักกระเดาครับ มาละ
นี่ตับของมากิน มันจะถึงเวลา
เป็นปลาดุก ใจมองในมื้อเช้านี่ละ
วันนี้ก็ไปใส่อีกเด้อมอง
มันแรงมาใส่ไหมเนาะ ว่าได้กินอยู่ครับ
เตือนขึ้นยังมาเศร้าเสียงบางกับพวกแม่นึกว่ามันพยอดตายแม่ที่ได้แท้มันตุ๊ดกิน
โอ้
โอ้ย
หมูเจอไปกินโป้งอยู่ใส่บ่หัวมือตุ๊ดกินเขา
จักแล้วข่อยได้ยินแต่เสียงบางกับพวกกันแม่นอยู่บ้านเฮาข่อยก็ว่ามันคนตายแล้ว
เราคนยิ่งกันน่ะตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
ข่อยว่ามันเจ้าเด้มื้อเช้าหั่น
จุดแน่นอนก็ไม่น่ากินดี
โอ้ยตายตาย
เออ บ่ได้แทนมือตุ๊ดจีนเขา
เออ ได้เรียนไฮโลคักๆเด้อว่ะ
ไม่ยังห่วงอือ
กินข้ามใดก็แซ่บติ
แซ่บ
หันหน้ามาใส่กล่องเนี่ยแซ่บไหม
แซ่บ
โอ้
เอฟเปียกเอฟเปียก แต่ว่าแซ่บพูดเถอะ
ทำไมหรอก
เอามาไหมเหรอ เข้าไปเอาอีก
เตรียมถ้วยเลยวะ
มันแสบดีเนาะ
นี่แล้วก็ว่าเสียบอย่าเพิ่งเตรียมตัวเนี่ย
ตาข่อยเร็วแท้เลย
เอา บอกลาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัน
จะเข้ามา
ห้ามก่อนดิเอา
มื้อนี้ก็ซ้ำนี่นะครับขอกราบขอลาไปก่อนเด้อ ทั้ง
ครับฝาก
จานหมูอูดอูดครับผมช่องร้อยสื่อครับผม
สวัสดีครับหัวล่าครับ
ครับไปทางกันเนาะครับ
ลาก่อนครับ